ສະບາຍດີ LT Vision ทางเลือกข้ามแดนไทยลาวหนองคายท่านาแล้งเพียง 20 บาท รฟท.ชวนใช้บริการหนองคายท่านาแล้งเส้นทางรถไฟข้ามโขงทางเลือกข้ามแดนไทยลาวเพียง 20 บาทครับลดการแออัดการใช้รถยนต์เชื่อมโยงและขยายบริการด้านโลจิสติกส์ในภูมิภาคอาเซียนประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้แจ้งการให้บริการเดินรถไฟตามเส้นทางรถไฟมิตรภาพไทยลาวจากสถานีรถไฟหนองคายท่านาแล้งในระยะทาง 5.58 กิโลเมตรอัตราค่าโดยสารเพียง 20 บาทเดินทางสะดวกครับโดยมีรถไฟระหว่างประเทศให้บริการ 4 ขบวนไป 2 ขบวนแล้วก็กลับ 2 ขบวนครับก็คือหนองคาย 7:30 น.ถึงท่านาแล้ง 7:45 น.ท่านาแล้ง 10 นาฬิกาถึงหนองคาย 10:15 น.หนองคาย 14:45 น.ถึงท่านาแล้ง 15 นาฬิกาและท่านาแล้ง 17:30 น.ถึงหนองคาย 17:45 น.โดยตารางเวลาที่กำหนดนั้นจะสอดคล้องกับขบวนรถไฟขบวนกรุงเทพหนองคายที่สามารถเชื่อมต่อได้อย่างสะดวกทั้งขาไปและขากลับซึ่งสามารถทำวิธีการตรวจคนเข้าเมืองได้ที่สถานีหนองคายและท่านาแล้งได้โดยตรงครับ การเดินทางด้วยรถไฟจากสถานีหนองคายก็คือฝั่งประเทศไทยไปจนถึงท่านาแล้งก็คือฝั่งสปป.ลาวนี้เป็นการลดปริมาณการจราจรและความคับคั่งของประชาชนที่ใช้บริการทางรถยนต์ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1ซึ่งสะดวกและค่าใช้จ่ายในการเดินทางถูกกว่าผ่านด่านสะพานมิตรภาพนอกจากนี้ครับเส้นทางรถไฟไทยลาวยังเป็นเส้นทางเชื่อมโยงด้านโลจิสติกส์โดยผ่านสถานีขนถ่ายสินค้าท่านาแล้งในการจัดเตรียมและขนถ่ายระหว่างประเทศและเชื่อมโยงรวมถึงการขยายการให้บริการด้านโลจิสติกส์ระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียนในอนาคตครับการรถไฟได้ร่วมมือกับหน่วยงานรถไฟของสปป.ลาวในการขยายปลายทางไปยังสถานีรถไฟเวียงจันทน์คำสวาทซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงเพื่อความสะดวกในการเดินทางเชื่อมโยงระหว่างประเทศ ขอบคุณข้อมูลจาก MGR ออนไลน์ครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี